แล้วก็นอกจากนั้นนะครับอยากจะฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่อง ขณะนี้มีภัยทางออนไลน์นะครับเกิดขึ้นมา ซึ่งนับวันก็นับจะทวี ความซับซ้อนแล้วก็มากขึ้นนะครับจะมาหาทาง หลอกลวงนะครับประชาชนทาง ออนไลน์ต่างๆในหลายรูปแบบนะครับซึ่ง เราก็ได้พยายามดำเนินการปราบปรามแล้วแต่ว่า ส่วนหนึ่งนะครับผู้ทำผิด ที่เป็นเครือข่ายสำคัญเนี่ยมักจะใช้ พื้นที่ที่ก่อก่อกระทำผิดได้อยู่ต่างประเทศนะครับอยู่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับทำให้การทลายเครือข่ายเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะได้เฉพาะบัญชีม้าสิบม้านะครับหรืออาจจะได้บางส่วนนะครับ เราก็เลยมีโครงการสร้างความ เพิ่มความเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางไซเบอร์ก็คือการการ แบบทดสอบวัคซีนไซเบอร์ขึ้นมานะครับสี่สิบข้อนะครับเพื่อ ให้พี่น้องประชาชนได้ทดสอบได้เรียนรู้นะครับว่ามีภูมิคุ้มกันขนาดไหนนะครับซึ่งจะมีคำตอบที่ถูกให้หลังจากที่เราได้ทดสอบแล้วนะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ ช่วยกันทำนะครับแล้วก็ เมื่อทำแล้วก็จะได้ ส่งต่อให้กับคนที่รักหรือครอบครัวได้ได้ทำนะครับเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยก็ยังมีผู้ถูกหลอกจำนวนมากนะครับถ้าเรากระจายความกระจายความรู้ไปสู่ทุกทุกคนในประเทศแล้วผมเชื่อว่าคดีอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยก็จะลดลงนะครับท่านสามารถโหลดได้จาก คิว อาร์ Code หรือ เข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท เตือนภัยออนไลน์ ดอท คอม นะครับในช่วงสามเดือนนี้นะครับกรกฎาคมสิงหากันยานะครับเราได้ มี ถ้าใครได้ทำนะครับจะมีสิทธิพิเศษนะครับได้เป็นสมาชิก Whoscall Premium นะครับฟรีนะครับหนึ่งปี นอกจากนั้นยังมี โอกาสได้รับชิงรางวัล iPhone นะครับยี่สิบเครื่อง ต่อเดือนนะครับใน ก็อยากประชาสัมพันธ์ให้ทางพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็วันนี้ทางจสร้อยสวพเก้าหนึ่งมานะครับก็ฝากให้ ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับ ผู้แนะนำนะครับเราก็ให้ ในส่วนของตำรวจที่แนะนำเนี่ยเราก็จะมีใครแนะนำได้มากสุดก็จะมี ได้หนึ่งเครื่องนะครับภาคภาคประชาชนก็สามารถได้ด้วยด้วยนะครับถ้ามีแนะนำได้สูงสุดในแต่ละเดือนนะครับ วันนี้ก็ฝากทั้งสพเก้าหนึ่งแล้วก็ทางจสร้อยแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มารับรางวัลด้วยนะครับสื่อมวลชนด้วยนะครับครับ